เอ้า perk Light เอ้ยไม่ใช่ perk Light หาอะไร Lightborn โอ้ชิหายแล้วฮะแล้วเราจะไปจุกตรงไหนดีแล้วจะไปจุกตรงไหนดีแล้วมาเดี๋ยววะแล้วมาเดี๋ยววะกลัวที่ไหนละสู แล้วมาโอ้โห Lightborn จริงฮะแล้วเราเจอกับ Lightborn แล้วเราเจอกับ Lightborn เอ้าแล้วหลอกไฟไปหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีเอางงกับกูแล้วมันก็งงแล้วกูก็งงอะไรวะเนี่ย
โอเค /555
เอาแล้วหลอกไฟไปอีกหนึ่งทีแล้วหลอกไฟไปอีกหนึ่งที แล้ว อะไรของมึงวะ จนเพื่อนช่วยกันเสร็จอ่ะ โอ้โหมันเอาอะไรมาวะ เอาเรียบร้อยเคสดิสัน ดื้อด้านไงไม่ฮิวเอาแล้วกูโดนเลย ยางไอ้นอนยาง เอาแล้วกูมี Lightborn เอ้ยแล้วกูมี perk Light แล้วกูมี perk Light แล้วกูวิ่งฉีกเลย วิ่งฉีกเลย
ฮิวแรงแซงทางโค้ง
ฮิวแรงจริงเบ้าแรงจริงเบ้ามาแล้วกูเอา แล้วฉีกเลยแล้วฉีกเลยเอ้าตรงนี้วนได้ฮะตรงนี้วนได้ฮะมาดิวะ มาดิวะ มาดิวะ อ๋อ เฮ้ย เอาแล้วไปเลย ชิหายกูละชิหายกูละ <laughs> perk กวนไหมทุกคน perk กวนไหม แล้วกูนอนแบบไม่มีเสียงปี่เสียงคุย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเพื่อนไม่เอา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  ไม่เอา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  กูไม่ให้หนีเลยไม่เอา มึงขึ้นไปเลยมึงขึ้นไปเลยมึงขึ้นไปเลยโอเค โอ้มันยังไม่รู้อีกเนี่ยโอเคเราได้ละเราได้ละ เขาจะไล่เราไหมเขาจะไล่เราไหม รีโคฟก่อนเพื่อนเอ้ย ยางไอ้นอนยางยางก่อนยางก่อน โอ้โห แล้วกูหลอกเลยฮะแล้วกูไปเลยแล้วกูไปเลยกูไม่รอ แล้วกูวางเอ้ย โอ้ไอคนนี้มันตึงไอคนนี้มันตึงเว้ย ตึงเปี้ยตึงเปี้ย เฮ้ยตรงนี้แมทเทพตรงนี้แมสเทพ ตรงนี้แมทเทพนะฮะ ตรงนี้แมทเทพนะฮะทุกคนมาเขาไม่เห็นรอยเท้าหรอกนะฮะเขาจะหลง อย่างแรงหลงรักเธออย่างแรง หลงรักเธออย่างแรงแล้วกูเดินติด หุยหุยหุยเอาเรื่องอยู่นะหมอนี่มันเอาเรื่องเอาแล้วกูเดินติดอะไรเดินติดอะไรแล้ว LT อย่างนี้อันตรายฮะ LT อันตรายมากกับกระต่าย น้อยคอยรัก แล้วกูฉีกมาทางนี้เลยแล้วกูฉีกมาทางนี้แล้วเขาไม่เดินไม่เห็นรอยเท้าเราเขาไม่เห็นรอยเท้าเรา แล้วกูฉีกมาทางนี้แล้วกูฉีกมาทางนี้ โอ้โห โอ้โห แล้วกูฉีกมาทางนี้เอ้ยยางก่อนยางก่อนเด้อสู้เด้อ มา โอ้โหไม่รอดละเรียบร้อย
เพราะว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมาน
มาฮะ บอกเลยว่าฮิวแรงจัดฮิวแรงจะจัด โอเค เอาแล้วกูล้ม ไม่ล้มแต่แค่บั๊กเอ้ยอย่าบอกบั๊กนะเว้ย อ้าว แล้วกูบั๊ก เกมดีต้องบั๊กฮะทุกคนแล้วกูบั๊กจริง เพื่อนมาช่วยกูด้วย กูบั๊กบันไลแล้วกู
สิงกำแพงเฉย
ใช่อ้าว
ได้ของพ้นลา
เอ อ อุ้มกูทีอุ้มกูทีอ้าวแล้วไปเลย <laughs> ฆาตกรยังไปอ่ะ ฆาตกรยังหนีห่างอ่ะโอ้อะไรวะสิงกำแพงเฉยเอาไม่ลงฮะเอาไม่ลงแล้วมันมาจริงหมอนี่มันมาจริง อ้วกอะไรวะ อ้วกอะไรวะ
สวัสดีครับ
มาดิวะโอเคเราฉีกไปนู่นเลยนะ เราฉีกไปนู่นเลยนะ เอาแล้วเขาเจอเราแล้วแต่เราก็หากันเจอ แต่เราก็หากันเจอ เอา เฮ้ยไม่ทัน ไม่ทันฮะทุกคน แล้วกูวางก่อนเลย แล้วตรงนี้ก็แมสเทพแล้วตรงนี้ก็แมสเทพเหมือนกัน เดี๋ยวนะผีอยู่ไหน โอเคผีตามเรามาอยู่ แล้วผีตามกูมา สวยแล้วผีตามกูมาอยู่ เอา ตรงนี้มีฮะตรงนี้มีของ เอาไอเวนมัน กระทืบบูนกูแล้วก็ไป มันกระทืบบูนอ้ายแล้วก็ไปหมอนี่มันเอาเรื่อง โอ้ยโอ้โหไม่ทัน ไม่มีตายยากด้วย โอ้โหเรียบร้อย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เรียบร้อย เอา โอ้โหไม่ทัน แล้วเขาก้าวข้ามความเจ็บปวดไอ้นี่มันก้าวข้ามความเจ็บปวดเก่ง ไม่ทันนะเนี่ย ยางก่อนแล้วชี้หน้าไปก่อนหนึ่งที มาไหม เขาหลอกไฟด้วยเขาหลอกไฟเราเว้ย เอา แล้วมันได้คอนเทนต์ไง แล้วกูได้คอนเสิร์ตแล้วกูวางพับไม้ไปเลยแล้วกูพับไม้ไปเลย ตรงนี้มีแมสนะฮะตรงนี้มีแมส แมสเทพฮะโอ้โห หวาดเสียวฮะไม่กล้าฉีกแล้วอย่างนี้ โอ้โห เขาหาจนเจอแล้วฮะ เรียบร้อยแล้วกูเรียบร้อยเลย แล้วเขามี เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย เขาเรียกว่าอ้วกแดงฮะเขาเรียกว่าอ้วกแดงฮะมาแสดงว่าไอ้นี่กินเหล้าบ่อยสัตว์อ้วกแดง โอ้โหแล้วเอาอ้วกแดงมาด้วยเอาอ้วกแดงมาด้วยไอ้หมอนี่มันเอาเรื่อง ไอ้หมอนี่มันเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องไอ้นี่มันเอาเรื่อง นี่ไงเขาเรียกว่าล้อหลอกฮะเขาเรียกว่าล้อหลอก โอ้โห ไอ้นี่มันเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย วาระสุดท้าย วาระสุดท้ายแล้วกูกดตายยากตึงๆ
มาศาลากลับ
ยังก่อนยังก่อน เขาไล่เราไหมเฮ้ย โอ้ไม่ทัน โดนไปก่อนหนึ่งทีโดนไปก่อนหนึ่งที แล้วไล่ต่อเลยแล้วเขาไล่เราต่อเลยทุกคน
Okay.
ตรงนี้ต้องพับนะ ตรงนี้ต้อง ไม้เหรอโอ้โหไม่ทันว่ะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ไอ้นี่มันเอาเรื่อง แล้วกูกดตายยากไปก่อน เฮ้ย ทำไมวางไม้ไม่ได้วะ กดตายยากแล้ว เมื่อกี้ผมกดตายยากแล้วก็พับไม้นะมันน่าจะคอมโบต่อเนื่องกันไม่ได้นะ What ไม่มีเสียงไม่มีไฟ What the fuck อ้าวแล้วตีทีเดียวล้มเลยโปเหรอหรืออะไรวะ สวยสวยสวย แล้วกูจุกเลยฮะแล้วกูจุกเลยกูวิ่งเลยแล้วกูวิ่งเลยอย่างนี้ แล้วกูวิ่งเลยอย่างนี้ อะไรวะ ยัง แล้วกูคือความหวังของหมู่บ้าน แล้วคือกูคือความหวังของหมู่บ้าน และคือกูคือความหวังของหมู่บ้าน โอเคเราไป โอ้โหมันเอากูจริง สวยโอ้โหแม็กโทมัสเกือบตาย แม็กโทมัสเกือบตายไอ้นี่มันมีสปรินต์ไงฮะ เรียบร้อยเขาอุ้มคนนั้นไหม เขาอุ้มแล้วเขาอุ้มแล้วแล้วกูกำลังไปช่วยเพื่อนแล้วกำลังไปช่วยเพื่อนฮะ แล้วกำลังไปช่วยเพื่อนเด้อสู้เด้อ ยัง เพื่อนบังให้กู โอ้โห อะไรวะมันใส่ perk อะไรมาทุกคนหรือ add-on อะไรวะ มาเลยเพื่อนดึงเลยอยู่ไหนละไอ้นี่ฆาตกรไม่ดีนะฮะผมบอกเลย นิสัยไม่ดีจัดเลยดูดิ โอ้แม่งเอ้ย ไม่ดีมึงอ่ะนิสัยไม่ดีไอ้ห่า เดี๋ยวรอฉายไฟนะ โอ้โห ไม่ใช่นะเขาแทงหลังนะเขาแทงหลังไม่เกี่ยวกับผมนะ
นี่บ้าหรือเปล่า
โทเทมหายากมากครับด่านนี้ไอ้ หัวร้อนเลยฮะหลวงหัวร้อนเลย นี่ไง เฮ้ย โอ้โหมาไงวะเฮ้ยอะไรวะ add-on อะไรวะทุกคนหรือโทเทมอะไรอะเคตึงเปี้ยฮะเกมนี้คือแบบขำไม่ออกฮะ ขำไม่ออกจริงเพราะว่ามัน สุจทนคนอย่างเชคือแบบมันปนทั้งหัวร้อนทั้งแบบหงุดหงิดทุกอย่างฮะแล้วก็มันด้วย <laughs> แล้วก็มันด้วยฮะเกมนี้ มาปั่นเสร็จแล้วหนึ่งเพื่อนฮิวเลยฮิว มึงหลอกไฟเหรอหลอกไฟใครจ๊ะ เอาแล้วมึงโอ้โหวันไรแล้วกู ยังก็ ยัง แล้วกูไปเลยไงแล้วกูไปเลยไงแล้วเขาอุ้มเพื่อนฮะคนนั้นตายละแล้วขวานแดงด้วยฮะแล้วขวานแดงด้วยน่าจะโอนย้ายเสียงหัวใจเข้าไปในเครื่อง โอเคเราเจอโทเทม ไอสัตว์แม่งร้อยวันพันชาติ กว่าจะเจอ ผมรู้ละผมว่าน่าจะมี perk นี้ตึงๆนะฮะ ก็คือ perk ย้ายหัวใจเข้าไปในเครื่องนะประมาณน่าจะ30 วินาทีไหมทุกคนถ้าจำไม่ผิด โอ้โห โอ้โหแล้วกูเดิน หัวร้อนจัดเดินติดถ้าเดินไม่ติดเมื่อกี้มันวนได้นะทุกคน แล้วคือฆาตกรเล่นเป็นกระต่ายไอ้อะไรนะเขาเรียก กระต่ายขวานแดงด้วยฮะ แล้วก็ไม่ได้ความสะใจอะไรเลย